ค่ะ สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ คือว่า ก็จะมีการให้ทำใบงานและก็ให้ส่งใบงาน
ครูนะคะ ชื่อนางสาว ที่สอน ส่วนการเรียนออนไลน์ก็คือเราสามารถเรียน โดยลิงก์ที่คุณครูส่งให้ในกลุ่มนะคะ ใบงานใบความรู้ในกลุ่ม
ตัดต่อเข้าเป็น คลิปวิดีโอผลงาน แล้วเร็วเร็วเร็ว
รุ่นพิเศษสาว หลวงปู่เครื่องสุภัทโท
ยังไม่ถูกยังไม่ถูกอีกครั้งหนึ่ง
อ่านว่ายังไง
อ่านชื่อเต็มๆครับทีนี้ อ่ะ
หลวงปู่เครื่องสุภัทโท
โอเคถูกต้องครับผม ลุกขึ้นตอบลุกขึ้นตอบ หนึ่งสองสาม
ปราสาทตำหนักไทรค่ะ
หลวงปู่เครื่องสุภัทโท รุ่นพิเศษ ปี 2536 ลูกเสือชาวบ้านจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
โอเคตบมือให้เพื่อนหน่อย
ดินแดนทุเรียนภูเขาไฟ ทุ่งกระบาลกระใบ ตระการตา ภูเขาไฟ ทุ่งกระบาลกระใบตระการตา มากมีน้ำตกล้ำค่า ลือชาหลวงพ่อพระตาตน วัดล้านขวดงามล้น เรื่องลือเมืองคนดี
แดนทุเรียนภูเขาไฟ ทุ่งกระบาลตะไบตระการตา มากมีน้ำตกล้ำค่า ลือชาหลวงพ่อพระตาตน วัดล้านขวดงามล้น ลือเรื่องเมืองคนดี
อาหาร ค่ะ
ระแวกระตามคืออะไรครับ
อาหารอีสานโอ้ยอาหารท้องถิ่นของคนกุยโทสังค่ะ
ถ้าเป็นภาษาเขมรพูดว่าอะไรครับ
ไม่รู้คำเรียนคือ
ระ
แวกระดามค่ะ
อ๋อเปลี่ยนจากต่อเต่าเป็นดอเด็ก
ค่ะ
โอเค ถูกต้องครับหนึ่งโอ้ยถูกเฉยเลย
ที่มันออกข่าววันนั้นเนาะ
อ่า
เนาะยูทูบด้วย
ระดับประเทศเลย
มันน่าจะเป็นเขาเรียกอะไรของถิ่นเนาะ
อาหารท้องถิ่น
ค่ะ
อาหารค่ะ
เอ้า
ภูเขาไฟอำเภอขุนหาญ
โอเค
อยู่บ้านผู้ช่วยละมุนก็มีเหมือนกันเนาะ
คุณแม่ทันไหมคุณพี่ทันไหม
อ่ะผมไม่ช่วยหน่อย โอเคโอเค
แบ่งกันกินเด้อพี่น้อง
บอกพยาบาล
เศร้าของไปกิน
หนึ่ง สอง อ่า
โอเคตรงนี้เพื่อนหน่อย
กล้องสวยไหมโค้ช